สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Inside ช่องรีวิวรถยนต์และซูเปอร์คาร์สำหรับสายความเร็วตัวจริง ด้านข้อมูลรถ รู้รถใหม่ปีล่าสุด ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักรถระดับความฝัน ในสไตล์ที่เข้าใจง่าย และเข้าถึงอารมณ์ของคนรักรถทุกคน และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถซูเปอร์คาร์ที่สร้างความฮือฮามากที่สุดของปี 2025 รถที่สานต่อความสุดยอดของ McLaren 720S พร้อมการอัปเกรดทุกด้านให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งสมรรถนะการควบคุม และดีไซน์ที่เฉียบคมยิ่งขึ้นนั่นก็คือ McLaren 750S Indy Orange หนึ่งในโทนสีที่ดุดันล้ำสมัยและสะท้อนบุคลิกแห่งความแรงแบบไร้ขีดจำกัด โดยแท้จริง McLaren 750S ถูกพัฒนามาบนพื้นฐานของ 720S แต่ปรับปรุงประสิทธิภาพ ให้ก้าวกระโดดขึ้นอีกระดับกับเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.0 ลิตรทวินเทอร์โบที่สามารถสร้างกำลังได้สูงถึง 740 แรงม้า หรือที่เรียกว่า 750 PS ซึ่งเป็นที่มาของชื่อรุ่นนี้และแรงบิดสูงสุดแต่ที่ 800 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด และตัวถังน้ำหนักเบาเป็นพิเศษ จากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้การเร่งความเร็ว0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้เพียงประมาณ 2.8 วินาทีเท่านั้นเร็วติดอันดับโลกแบบที่สายซิ่งต้องร้องว้าวกันอย่างแน่นอนความเร็วสูงสุดของรุ่นนี้ทะลุไปกว่า 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความรู้สึกขณะขับคือความมั่นคง และติดถนนแบบละเอียดอ่อนด้วยระบบกันสะเทือนใหม่ Proactive Chassis Control 3 ที่ช่วยให้สมดุลสุดๆ ทั้งตอนวิ่งในเมือง และบนแทร็กสนามแข่งส่วนดีไซน์ภายนอก McLaren 750S ยังคงภาษาออกแบบที่เฉียบแหลมซ่อนเส้นสายแห่งอากาศพลศาสตร์เอาไว้แบบเต็มระบบกันชนหน้า และช่องดักลมถูกปรับปรุงใหม่ ให้สร้างแรงกดมากขึ้น แต่ยังคงเส้นสายธรรมชาติแบบ McLaren ที่ดูเรียบ แต่หรูและแข็งแกร่งไปพร้อมกันด้านท้ายใช้ปีกหลัง Active ที่ขยายขนาดเพิ่มเพื่อการยึดเกาะความเร็วสูงเสียง ท่อไอเสียแบบไทเทเนียมที่ปล่อยออกจากตำแหน่งกลางด้านบนคือเอกลักษณ์ที่โหด และเร้าใจยิ่งกว่าเดิมสี Indy Orange ที่นำเสนอคันนี้เป็นสีที่โดดเด่นในแสงกลางวันและเฉียบคมในกลางคืนทำให้รถยนต์ทุกสายตาแบบไม่ต้องพยายามมากภายในห้องโดยสารยังคง สไตล์สปอร์ตหรูเน้นโฟกัส ผู้ขับและความเบาที่ถูกคำนวณอย่างพิถีพิถันเบาะสปอร์ตน้ำหนักเบาหน้าจอไมดิจิทัล สุดล้ำ พร้อมโหมดแสดงผลที่เปลี่ยนตามสถานการณ์เช่น Track Mode ที่ยุบ หน้าจอเหลือเฉพาะข้อมูลความเร็วและรอบเครื่องเพื่อความจริงจังเต็มรูปแบบระบบ Infotainment รองรับ Apple CarPlay กล้องรอบคัน และระบบปรับอากาศที่ทำงานรวดเร็วตามแบบรถสมรรถนะสูงแม้จะเป็นรถสายสนามแต่ McLaren ก็ยังคงให้ความใส่ใจกับความสะดวกสบายเช่นกันการควบคุมพวงมาลัยเฉียบคมตอบสนองฉับไวทำให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมต่อกับพื้นถนนทุกตารางนิ้ว ความรู้สึกแอโร่ที่คำนวณมาอย่างยอดเยี่ยมทำให้แม้จะใช้ความเร็วสูง ก็ควบคุมได้แบบมั่นมือ และสำหรับสายแต่ง McLaren 750S ยังสามารถเลือกออปชั่น MSO เพิ่มเติมทั้งตัวถังคาร์บอนเต็มระบบตกแต่งพิเศษ และล้อฟอร์จอัลลอยน้ำหนักเบา เพื่อให้รถมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบที่ไม่มีใครเหมือน McLaren 750S ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดซุปเปอร์คาร์แห่งยุคใหม่ ที่รวมทั้งความดุดันการออกแบบที่เฉียบคม และเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการความแตกต่างจากฝูงชนอย่างแท้จริงรถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะเพื่อเดินทางแต่มันคือสัญลักษณ์ของความเร็วความหรูหรา และความเหนือระดับของผู้เป็นเจ้าของถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่ารถคือความหลงใหล และเสียงเครื่องยนต์คือเสียงของหัวใจรุ่นนี้ จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุด และนี่ก็คือรีวิวสเปคแอร์ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Inside ช่องรีวิวรถยนต์ และซูเปอร์คาร์สำหรับสายความเร็วตัวจริง ด้านข้อมูลรถ รู้รถใหม่ปีล่าสุด ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักรถระดับความฝัน ในสไตล์ที่เข้าใจง่าย และเข้าถึงอารมณ์ของคนรักรถทุกคน และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถซูเปอร์คาร์ที่สร้างความฮือฮามากที่สุดของปี 2025 รถที่สานต่อความสุดยอดของ McLaren 720S พร้อมการอัปเกรดทุกด้านให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งสมรรถนะการควบคุม และดีไซน์ที่เฉียบคมยิ่งขึ้น นั่นก็คือ McLaren 750S Indy Orange หนึ่งในโทนสีที่ดุดันล้ำสมัยและสะท้อนบุคลิกแห่งความแรงแบบไร้ขีดจำกัด โดยแท้จริง McLaren 750S ถูกพัฒนามาบนพื้นฐานของ 720S แต่ปรับปรุงประสิทธิภาพ ให้ก้าวกระโดดขึ้นอีกระดับกับเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.0 ลิตรทวินเทอร์โบที่สามารถสร้างกำลังได้สูงถึง 740 แรงม้า หรือที่เรียกว่า 750 PS ซึ่งเป็นที่มา